ต่อกันมาข่าวที่3นะครับเพราะว่าทางด้านของกองบิน7ก็ได้มีโอกาสต้อนรับคณะดูงานนะครับโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ให้การต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าวปอ.รุ่นที่67นะครับในการเดินทางดูกิจการและก็ศึกษาภูมิประเทศภาคใต้ระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 มีนาคม 2568 ครับ และว่าครับที่ห้องประชุมกองบิน7จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีรุสุภาวิบูลย์พ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสุภวัฒน์จิตมนตรีผู้บังคับการกองบิน7นะครับได้รวมให้การต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือว่าวปอ.รุ่นที่67นำโดยพลโททักษิณสิริสิงหะผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศพร้อมกับคณาจารย์เจ้าหน้าที่ในการเดินทางมาดูกิจการและศึกษาภูมิประเทศภาคใต้นะครับ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 มีนาคม 2568 โดยกำหนดการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็คือแหลกว่านะ
ค่ะ
25 มีนาคม 2568 ครับ
ค่ะโดยนักศึกษาก็ได้รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและก็กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีการบรรยายสรุปเรื่องของทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีทางหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้บรรยายนะคะแล้วก็เรื่องศักยภาพของทิศทางพัฒนาภาคอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและก็ตลอดไปจนเรื่องการบรรยายเกี่ยวกับการป้องกันทางอากาศและการปฏิบัติการรวมเพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลโดยกองบิน7ค่ะจากนั้นคณะก็ได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดพังงาและก็ภูเก็ตต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็มี